สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ โอเล่ เก้าแปด ฟุตบอลอัปเดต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  รายการที่จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนใครนั่นนะ เข้าเย่ สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ทำการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือเป็นการฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของตาสโมสรอันเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ในนัดชิงชนะเลิศศึก เอฟ เอ คัพ โดยสามารถเอาชนะเหนือวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยของจิมมี่ดิมม็อก สำหรับชุดเหย้าใหม่ซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ของไก่เดือยทองนั้น เป็นสีขาวแบบดั้งเดิม โดดเด่นด้วยความภาคภูมิใจแบบเรียบง่าย ภายใต้ตรงบริเวณปกคอ มีสัญลักษณ์ของสโมสรที่ใช้งานเมื่อปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ปักเอาไว้ด้วยสีกรมท่า ซึ่งชุดนี้มาพร้อมกับกางเกงขาสั้น และถุงเท้าสีกรมท่าเช่นกัน ขณะที่สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักเป็นสีแดงนั่นเอง ก็ดูเรียบๆแต่ก็ดูสวยเหมือนกันอยู่นะเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดตัวชุดเหย้าชุดใหม่ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ย้อนยุคคลาสสิกปี หกสิบ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดตัวเสื้อแข่งใหม่อย่างเป็นทางการ สะท้อนตัวตนของสโมสรออกมาให้แฟนๆได้ค้นหา เสื้อเหย้าชุดใหม่ของทีมได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของทั้งสโมสรและเมืองแมนเชสเตอร์ โดยใช้สองคำที่ขัดแย้งกันมารังสรรค์เป็นเสื้อแบบใหม่ที่มีดีไซน์แถวหน้า แน่หรือเปล่า แรงบันดาลใจดังกล่าวมาจากชุดแข่งเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งเวลานั้นแฟนๆต่างส่งเสียงเชียร์นักเตะระดับตำนานอย่างจอร์จเบส เซอร์บ๊อบบี้ชาตัน และเดนิสลอว์อย่างมีความสุข เสื้อดังกล่าวเคยเฉลิมฉลองความสำเร็จก่อนหน้านี้ และช่วยสร้างช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ให้แก่สโมสร ขณะที่ตอนนี้เป็นเวลาของคนรุ่นใหม่ บ้างแล้วที่จะมาสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมา สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือสปอนเซอร์หน้าอก ที่หันมาใช้สปอนเซอร์ใหม่อย่างทีมวิวเวอร์ ขณะที่ ตราอาดิดาสและสัญลักษณ์ของสโมสรยิ่งตอกย้ำความคลาสสิกของเสื้อตัวนี้ ส่วนคอเสื้อแบบกลมและแขนเสื้อสีขาวนั้น ดูแล้วให้ความรู้สึกสบายและเต็มไปด้วยประเพณี ส่วนลวดลายด้านในคอสั้นนั้น มีการพิมพ์คำว่าเยาวชน ความกล้าหาญและความสำเร็จลงไป ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแก่นแท้แห่งคุณค่าของสโมสร บาร์เซโลนา มีการเปิดตัวชุดเหย้าใหม่ที่จะใช้ในการแข่งขันประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสอง พันยี่สิบสอง โดยเป็นลายที่ประยุกต์จากโลโก้ของสโมสร บาร์เซโลนาได้มีการจัดอีเวนต์เปิดตัวชุดแข่งใหม่สำหรับฤดูกาลหน้าแล้ว โดยที่ประธานสโมสรอย่างควนลาบาต้าเป็นผู้เปิดงาน โดยเป็นการเปิดตัวชุดเหย้าที่มาในสีเลือดหมูน้ำเงินเหมือนเดิม แต่ที่แปลกตาคือมีการประยุกต์ลวดลายจากโลโก้ของสโมสร โดยเห็นได้ชัดคือลายกากบาทที่เป็นเครื่องหมายประจำของเซนต์จอร์จนักบุญอุปถัมภ์ของแคว้นคาตาลัน รวมถึงลายของธงแคว้นคาตาลัน สำหรับกางเกงนั้น ขาทั้งสองข้างจะแยกสีเลือดหมูและสีน้ำเงินอยู่คนละฝั่ง ขณะที่ถุงเท้าจะเป็นลายสลับสี ลาปอต้ากล่าวว่าผมชอบชุดนี้มากๆเลยนะ ต้องขอบคุณไปยังฝ่ายรับผิดชอบของไนกี้ที่มีนวัตกรรมในการออกแบบในทุกๆปี ไม่ว่ามันจะถูกใจทุกคนหรือไม่ก็ตาม บาร์เซโลนาจะเปิดขายชุดเหย้าใหม่ตั้งแต่วันพุธที่ สิบหก มิถุนายน ผ่านทางช่องทางของสโมสร ส่วนในช่องทางอื่นจะเริ่มในสัปดาห์หน้า มา น่าสอยจริงๆ ขอเสื้อลายที่มันมีงูออกมา ไนกี้เปิดตัวชุดทีมเหย้าใหม่ของอินเตอร์มิลาน แชมป์กันโชซีเรีย ซีซั่นที่ผ่านมา เพื่อสวมใส่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สำหรับการออกแบบของไนกี้ในครั้งนี้นั้น เป็นการหลีกหนีแถบสีน้ำเงินดำสุดคลาสสิกของสโมสร สู่การดึงเอาเอกลักษณ์ของฉายางูใหญ่ มาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบในครั้งนี้ ลายหนังงูสุดเท่นี้เป็นการสร้างขึ้นผ่านจุดพิกเซลโดยมีทั้งสีฟ้า สีรอยัลบลู สีกรมท่า จนถึงสีดำสนิทในโทนสีที่แตกต่างกัน เพื่อเป็นการเคารพต่อประวัติศาสตร์ของสโมสร มาพร้อมกับการประดับโลโก้ของทีมธงชาติประเทศอิตาลี และโลโก้ของไนกี้ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลัก อาร์เซนอลเปิดตัวชุดเหย้าใหม่ภายใต้แบรนด์ Adidas ที่ยังคงรูปแบบความเป็นทีมปืนใหญ่เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อสีแดง แขนขาว เฉดสีแดงที่แสดงออกมาภายใต้แรงบันดาลใจจากลวดลายย้อนยุคศตวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ขณะที่สปอนเซอร์คาดอกเปลี่ยนจากคำว่า Fly Emirates มาเป็น Emirates Fly Better สำหรับเสื้อแข่งใหม่มาพร้อมแคมเปญ อาร์เซนอล บ้านของเรา จะประเดิมใช้ในงานสุดท้ายของฤดูกาลที่ทีมจะเปิด Emirates Stadium พบวัตฟอร์ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ก่อนที่จะใช้อีกครั้งในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ ที่จะพบเชลซีในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ที่อาร์เซนอลหวังจะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ สิบสี่ ซึ่งมากที่สุดในรายการนี้แล้ว หล่อเท่จริงๆ